ก็วันนี้ผมเดินทางมาถึง ลานนโมแล้วพอดีนัดดูงาไว้2ชิ้นก็จะเป็นสิงห์วงเดือนหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับก็กล้องตัวเดียวแล้วก็เดี๋ยวดูว่าจบกี่ชิ้น ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับพอดีวันนี้ไม่มีแอดมินมาเลยผมก็เลยต้องถ่ายเองนะประมาณนี้มันก็จะลำบากหน่อย พี่หญิงสวัสดีครับ ไปตามไปดูเลย ผมถ่ายเองนะเพราะว่ามันไม่มีแอดมินมาจริง ผมมาคนเดียวแล้วก็ไม่มีแอดมินเดี๋ยวดูเลยพี่นุ๊กสวัสดีครับ อันนี้จะเป็นสิงห์กฐิน65นะครับ ผมจำผิดผมคิดว่าพระป่ามันเป็นกฐิน65นะ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะไซส์เล็กก็ผมก็คุยกับพี่ไว้2ตัวก็เดี๋ยวมาดูกันอ๋อซีลเดิมเลย ซีลเดิมนะครับก็มีเลข33นะ เดี๋ยวผมไปทำคลิปแบบเร็วๆใน YouTube ให้อีกทีหนึ่ง นี่ ตัวนี้จะเป็นจัมโบ้ตัวนี้จะหนักหน่อย แต่สวยนะแกะสวยมากเลย อ๋อ มันจะมีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนี่ อันนี้เป็นไซส์เล็ก นี่เป็นไซส์ใหญ่นะประมาณนี้นะ ผมจบ ตัวเล็กไปเพราะว่าตัวเล็กที่เขาเหลือ3เขาจะเก็บไว้1เพราะว่า เขาบอกว่าเก็บไว้1ก็เลยได้มา2ก็จะเป็นเลข37กับเลข35นะจำนวนการสร้างน้อยนะเดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้ทีนึง ก็ที่ผมได้มาทั้งหมด ในที่ไปนครสวรรค์รอบนี้ก็จะเป็น สิงห์สยาม101ปีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนก็จะเป็น สิงห์ฉรุที่เป็นวงเดือนครับอันนี้ผมเป็นซีลเดิมนะผมไม่ได้แกะเลย ก็จะเป็นซีลเดิมนะครับเห็นไหมครับ เป็นซีลเดิมนะสิงห์ฉรุคู่นะประมาณนี้เลย และจะเลข37อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น สิงห์สยามรุ่น101ปีวงเดือน เลข33จำนวนการสร้าง แบบนี้นะครับ101ตัว101ตัว ตอนนี้อยู่กับผม2ตัวแปลว่าเหลือ99ตัว ผมเช่ามาทั้งหมด3ตัวละ3ชิ้นละก็แสดงว่าเหลือ98ตัวนะก็อยู่ทั่วไปประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวผมให้ดูอีกรายการหนึ่งนะอีกรายการหนึ่งจะสร้างน้อยกว่านะ อีกรายการหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ เป็นกล่องกำมะหยี่แบบนี้นะครับ อีกรายการหนึ่งก็จะเป็นสิงห์สยาม101ปีเช่นกันนี่สิงห์สยาม101ปีอันนี้จะเป็น คชสิงห์ ตาฝังเพชรแท้ ฟังนะครับ ตาฝังเพชรแท้ คชสิงห์ตาฝังเพชรแท้ เพชรน้ำหนัก1ตัง น้ำ98ฝังสองข้างนะครับ สร้าง39ตัวสร้าง39ตัวตัวนี้เลข9เป็นไงเลข9อย่างเงี้ย ก็ ฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย วันนี้ทั้งชุดเลยเป็น กฐิน65หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนรุ่นสิงห์สยาม101ปี สิงห์วงเดือนสร้าง101ตัว และคชสิงห์ทรงเครื่องสร้าง39ตัวตัวนี้เลข9ผม KC บารมีพุทธสโรไปลาไปก่อนท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพัฒน์ไว้ใช้งานก็ทักแชทได้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ